สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ดอกยูคาครับอย่างสูงครับพี่น้อง ยังอุตส่าห์เห็นตัวบินเป็นรังอีก ครับ โอ้ดอกยูคามีแต่บนยอดครับ เห็นอยู่ตัวหนึ่งครับบินไป มีประมาณสี่ตัวห้าตัวครับประมาณ ซูมยังไงก็ไม่เห็นตัวผึ้งหรอกครับ มันสูงข้างทางครับจอดดูสักคู่หนึ่ง บินไปด้านหลังนี่ครับตัวหนึ่ง โอ้ บินไปนู่นครับตรงนั้นจะเป็นทางใหญ่กับทางลาดยาง แล้วก็ป่าปาม ไปเราต้องไปดูตัวข้างในอีกที่หนึ่งครับ หาดูดอกไม้อย่างอื่นก่อน บินไปตรงต้นตาลต้นนี้แหละ แล้วก็ไปนู่นทางลาดยางไป ไม่รู้จะเห็นรังหรือเปล่า รังผึ้งครับพี่น้องข้างทางเลย โอ้ ใต้พุ่ม เหมือนผึ้งใหม่เลย แต่ก็เป็นแผ่นแล้ว รอรุ่นน้ำครับเดี๋ยวจะซูมครับอีกสักครู่ คือง่ายๆอยู่มะม่วงเอ็นเอ็น ข้างทาง โอเค อาจจะย้อนแสงนะครับเดี๋ยวทำคบเจอกันด้านบนอีกสักครู่ มาทำคบกันครับพี่น้อง ข้างทางเลย นี่ก็ ใบ ยาแห้งครับ แล้วก็ใบไม้สดทางนอก ข้างทาง รวมๆครับทางไปปลายรวมๆ นี่ก็เริ่มแน่นครับพี่น้อง นี่ก็เริ่ม หลวม นี่ก็หลวมแน่นนี่เริ่มแน่นแล้วครับ มามือจับ อ่า อ่าโอเคครับพี่น้อง เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะหาเครือสดๆเสริมหน่อยหนึ่งครับกันไหม ไปลุย โอเค ลุย ข้างทาง ไวๆไม่ได้หรอก เดี๋ยวหาย ครบเลยสู้ครบเลย อืม บนขโมงเลย ติดง่ายด้วย ไปแล้วคน นี่ยะ ผึ้งทำรังแบบไหน มันคือผึ้งไหม อ๋อหัวหน้ามันยังสวย เออ ลัง โอ้ยลังจะล่างเลยพี่โน โอ้ ยังว่าอยู่อยู่คือพึ่งใหม่ ดูใกล้ๆกันเลย โอ้ย เออพี่น้อง โอ้ยลังไม่ได้เลย ห้ามลังยังไง แต่แต่หัวหน้ามันครับยังใหญ่ อ่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe โอเคครับตากล้องอีกสักครู่ เออ สวยเลยหัวหน้า ล้างไม่ได้เลยโอ้นอนพี่เสือดู ล้างไม่ได้เลย เฮ้ย เออ เออ ทุ่งใหม่ครับพี่น้องเมือกทุ่งใหม่ อ่า เดี๋ยวมากู้ เออ นี่คือเครือ เออหัวหน้าอย่างสวย ยังว่าอยู่แผ่นหนาๆเนาะ เออเราก็นึกว่าแต่พึ่งไม้ เออช้ำไปเลย พี่น้องเอ้ย อ่ะ ลง อ่ะ อุ้ยสวยหัวหน้า ไป ด้วย เอาพี่น้องพอแล้วถึงบ้านแล้ว รังเดียวครับพี่น้อง เออคลิปนี้ก็จะบอกว่าการตามตัวแล้วก็ ทำคบการทำคบตีผึ้งครับพี่น้อง น้ำได้สักขวดหนึ่ง ไงสีเข้ม เหมือนดอกสยุงเลยครับ ถ้าการมันจะเหลืองใสกับอันนี้สีออก น้ำมันพืช ดอกสยุงชัวร์เลยครับ ช่วงนี้ดอกสยุงกำลังออก ถ้าอยู่แต่มาไรข้างๆรัง โอ้ไม่ต้องพูดถึง <laughs> เอาไม่ได้มิมเห็นอยู่ครับแต่มิมมิมผมจะรอเก็บทีเดียวครับ เราตามเก็บทีเดียว เออเอารถคันนี้ไปด้วยถ้ามิมมาได้ก็ถ้าเกินห้าล่างก่อน บีแบนเมื่อเลยครับ บอกครับพี่น้อง สำหรับการทำกบตีผึ้ง จบคลิปครับเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ